คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษ มีอะไรดีๆเข้ามาโดยที่เขาไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาดูเป็นยังไงบ้าง ทำไมอ่ะ ดูแลตัวเองก็ผิดหรอ คุณอาจจะหน้าใสขึ้นปะ นะคะแต่ก่อนนะคะ คุณอาจจะเคยเนาะดูแลเขา มาโดยตลอด อาจจะดูแลเขามากกว่า คุณให้เวลาในการดูแลตัวเองด้วยซ้ำนะคะ แต่ช่วงนี้เหมือนคุณนะกลับมาดูแลตัวเองแบบดีๆอ่ะจนบางทีแบบ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยถนอมคุณเลยอ่ะนะคะ เลี้ยงดูคุณแบบบุฟเฟ่หากินเอง เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาดูแลคุณนะหรือแบบต้องมาแสดงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหน่อยในการที่กลับมาดูแลคุณ เพราะว่าคุณ ดูดีเกินไปดูแลตัวเองดีเกินไปจนแบบ มีอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย โดยที่แบบเขาไม่รู้ นะคะ เขาน่ะ มันมีคำว่าเขาอะยังสงสัยว่าคุณน่ะยังเห็นความสำคัญของเขาอยู่ไหมนะคะ คุณมีใครมาขายขนมจีบที่คุณกำลังอยากจะสานสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย จนลืมไปว่ามีเขาอยู่นะนะคะ จริงคุณกับเขาอาจจะเป็นคนรักกันแฟนกันหรืออาจจะเป็นอดีตที่เคยแบบจริงจังกันมากๆนะคะ แล้วก็แบบตอนนี้อาจจะห่าง whatever ไม่รู้ว่า status ประมาณไหนเนาะ แต่ว่าเขาอยากให้คุณว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะนะคะ การที่เธอดูแลตัวเองดีอย่างเงี้ย โอเค มันดี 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 แต่ไม่ใช่เพื่อที่ว่าจะให้ใครอะมายืนเคียงข้างเธอแทนที่ฉันนะคะ และมันมีการกระตุ้นให้เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังจับต้องได้เหมือนกัน หรืออยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ถ้าดูแลตัวเองก็ดูแลตัวเองเพื่อฉัน อันเนี้ยโอเค แต่ถ้าแบบว่าดูแลตัวเองดีๆแบบมีอะไรแบบ ที่เขาไม่รู้เนี่ย มันบ่ได้นะ <laughs> เนี่ยมันมีคนมองอยู่นะ มองระแวงสงสัย จริงๆเขาก็ชอบแหละที่คุณดูแลตัวเองดีๆอะค่ะ คุณมันดูน่ารัก มันดูสดใส เห็นแล้วมันก็แบบ ดูมีพลังงานดีๆเนาะ แต่บางทีมันก็อดที่จะแบบคิดแบบ ไม่ได้ไงว่า ดีเกินไป พิเศษไป มีอะไรปะ อะไรเงี้ย คือคนเราจะดูแลตัวเองไม่ได้เลยเหรอ ก็คงเป็นอย่างนี้มั้ง แบบว่าที่คนที่เขาชอบทักกัน เฮ้ยสวยขึ้นนะ ดูดีขึ้นนะ มีแฟนปะเนี่ย อะไรเงี้ย มีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง คุณก็แค่หันกลับมาดูแลตัวเองแค่นั้นแหละ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยทุ่ม energy ของคุณพลังงานของคุณไปกับการดูแลเขาจนละเลยตัวเอง แล้วเขามันอาจจะมีช่วงที่เขาอาจจะแบบชินกับการดูแลของคุณจนละเลยคุณอะไรเงี้ย เช่นการสื่อสารน้อยคุณพยายามสื่อสารเยอะมากอะไรเงี้ย ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า เขาอะอยากจะถามเหมือนกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันเขาอยากจะเข้ามาคุยกับคุณ อยากจะสื่อสารกับคุณหรืออยากจะทักคุณเข้ามานะคะเขามองคุณอยู่หรือถ้าไม่ได้ไกลกันนะคะอาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะคุณช่วงนี้คุณไปติดต่อสื่อสารอะไรกับใครหรือเปล่านะโดยที่เขาไม่รู้ <laughs> อยากถาม อยากถาม นะคะ มีคนระแวง มีคน ระแวงแคลงใจด้วยนะ กลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับอาจจะคิดมากหรือกังวลก็ได้ค่ะ หรือไม่งั้นก็คือคิดถึงนะคะ บางคนอยู่ไกลกันเนาะ ยิ่งคุณดูแลตัวเองดีๆสดใสแบบเปล่งประกายเนี่ย ประเภทคนที่อยู่ไกลกันเนี่ย อยากจะมาเห็นคุณใกล้ๆชัดๆตัวเป็นๆนะคะ ดูซิหน้าใสขนาดไหนเนี่ย สงสัยจังนะคะ เพราะว่าแบบพอไม่ได้เห็นได้ด้วยตา ก็มีความคิดฟุ้งไปหมดว่า เอ๊ะ มีอะไรดีๆหรือเปล่า โดยที่ฉันไม่รู้ไม่เห็นนะคะ เนี่ย มีคนอยากจะแสดงความรักนะคะ เขาก็รู้แหละค่ะ การที่คุณดูแลตัวเองดีเนี่ย คุณอาจจะแบบปรนเปรอตัวเองด้วยความรัก การใส่ใจตัวเองเนาะ มันก็ทำให้เขาคิดว่า เขาเองก็ควรจะดูแลคุณให้ดีเหมือนที่คุณดูแลตัวเองดีๆ หรือเหมือนที่คุณเคย เสียสละหรือให้เวลาในการดูแลเขาจนละเลยในการดูแลตัวเองก่อนหน้า เขาคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เขาต้องทำอะไรเหมือนกันนะในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ อุ๊ย บางคน ถ้าช่วงนี้ ห่างเหินกันนิ่งๆกันนะเนาะ ในการที่คุณดูแลตัวเองคุณดูแปลกไปเนี่ยเขาอาจจะมีการไปปรึกษาด้วยนะ บางคนก็อาจจะไปเปิดไพ่ไปถามหมอดู มันเขายังรักอยู่หรือเปล่านู่นนี่นั่นเลยแบบว่าคืออาจจะแบบระแวงไงแล้วอาจจะไปตั้งคำถามว่าคุณน่ะยังมีใจให้เขาไหมหรือคุณมีเขาแค่คนเดียวหรือเปล่านะคะคือก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบนิ่งๆสงบสงบไม่ค่อยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์อารมณ์แบบ ปลีกวิเวกบ้างแหละเหมือนแบบ อยู่วิปัสสนากับตัวเองค่ะสงบสงบเกินสงบเกินไป นะคะสงบในเรื่องของการสื่อสารกับคุณแต่ตอนนี้ใจเริ่มไม่สงบค่ะเริ่มพยายามเหมือนกันพยายามข่มจิตข่มใจให้มันสงบ คงไม่มีอะไรมากคุณแค่อาจจะ อาจจะแบบอยากจะให้เวลากับตัวเองอะไรเงี้ยแต่สงบไม่ลงในความสงบไม่ลงอาจจะปรึกษาเพื่อน นะคะถ้าเกิดมีประเด็นเข้ามาหาคุณยังไงดีทำยังไงดีหรือ ไม่นั่นคือปรึกษาหมอดูว่าคุณน่ะแอบคุยกับใครหรือเปล่า ทักมาที่ฉันได้นะ <laughs> เนี่ยเขาอยากรู้ค่ะ เขาอยากถาม อยากถาม อยากอัปเดตชีวิตคุณว่าในแต่ละวันคุณทำอะไรบ้าง แต่ก่อนคุณอัปเดตชีวิตคุณให้เขารู้นะคะ ไปไหนทำอะไรนู่นนี่นั่น ให้เขารับรู้ตลอดเลย ตอนนี้คุณไม่ได้อัปเดต ไม่มีเวลานะคะ คุณก็อาจจะไปแค่ไปทำเรื่องของตัวเองแค่นั้นแหละ ใครจะมานั่งอัปเดตชีวิตตลอดใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เขารู้สึกคิดถึงในเวลาที่คุณเคยอัปเดตเรื่องราวของคุณนะคะ อยากถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ เป็นยังไงแล้วบ้าง นู่นนี่นั่น ในแต่ละวันคุณทำอะไรนะจ๊ะ เริ่มไม่มั่นใจละ ว่าคุณยังมีใจให้เขาคนเดียวไหม ก่อนหน้านี้เขามั่นใจนะ มั่นหน้ามั่นโหนกว่า คุณน่ะ ไม่มีทางเปลี่ยนใจจากเขาแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ความมั่นใจที่ว่ามันเริ่มแบบคลอนแคลน นะคะ เพราะว่าในขณะเดียวกันคุณดูอาจจะมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น มั่นใจในการพรีเซนต์ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณอาจจะดูแลตัวเองดีๆอะค่ะ เนาะ เนี่ย เขารู้สึกแบบ คิดถึงคุณตอนที่คุณเคยให้ใจกับเขาดูแลเขานะคะ มากๆเลยเนาะ บางคนถ้ามีประเด็นก็อยากจะมาไข ใจไขประเด็นหรือเคลียร์ใจเหมือนกัน หรือไม่ได้มีประเด็นก็คืออยากจะเข้ามาคุยหรือเข้ามาสื่อสาร หรือถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่สื่อสารน้อยไม่ค่อยคุยอ่ะ เขาอาจจะแบบอยากที่จะแบบสื่อสารกับคุณมากขึ้น ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาหายไปไหนหรือห่างเหินไปไหนนะคะ แต่ตอนนี้ในทางกลับกันคุณคุยกับเขาน้อยลง หรือคุณไม่คุยกับเขาเลยเนี่ย เขาแอบจะอึดอัดเหมือนกัน คุณไม่คุยกับเขาแต่คุณแบบ ดูแลตัวเองดีเกินไป แต่ไม่คุยกับเขานี่คือยังไง มีอะไรแปลกๆ โดยที่เขาไม่รู้หรือเปล่า นะคะ มีอะไรดีๆป่ะเนี่ย No one can replace you เธอพิเศษกับฉันมากนะ ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้นะคะ I've watched you in secret เขาบอกว่าเขาแอบมองคุณในที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน แอบส่องนะคะ ทางไหนไม่รู้ I know we always connect. I can feel your vibes around me even we are apart. ตัวไกลใจใกล้ค่ะนะคะ เขาบอกว่ารู้สึกสายใยของเราเชื่อมโยงกันอยู่เสมอถึงแม้เราจะไกลกันนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกคิดถึงคุณที่มันอบอวลในหัวใจเขาอะค่ะ ราวกับว่าคุณอยู่ตรงนั้น ก็ในใจนั่นแหละ Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. เขาบอกว่าการที่ได้ตื่นตอนเช้ามาจิบกาแฟยามเช้าคุณอะแค่เนี้ยวันธรรมดาก็เป็นวันที่แสนพิเศษแล้วนะคะ What can I do for you to forgive me? จะทำยังไงให้เธอหายโกรธฉัน อภัยให้กับฉัน บางคนงอน บางคนโกรธ บางคน ไม่รู้ปริมาณความเจ้มจนในความขุ่นเคืองกันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเขาถามว่าจะให้ทำยังไง เธอถึงจะดีกับฉัน อภัยให้กับฉัน แล้วก็ Our happy days always heal me.
เขาบอกว่าช่วงเวลาดีๆที่เราสองอะค่ะ เคยมีกันและกันเนี่ย หรือทำอะไรดีๆร่วมกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจเขามาก หรือเยียวยาใจเขาอยู่เสมอ ช่วงนี้ใครบางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะเครียดด้วยนะ พอได้คิดถึงวันดีๆที่เคยมีกันและกัน มันก็ทำให้เขาแบบ มีความสุขและยิ้มได้ เป็นอะไรที่ฮีลใจดีต่อใจ แต่อยากจะแบบ อยากไม่ให้ อยากจะแบบกลับมาทำให้มันเป็นปัจจุบันมากกว่าที่ไม่ใช่แบบแค่อดีตนะ อยากให้วันดีๆเหล่านั้นที่เคยมีมาในอดีตกลับมาเป็นปัจจุบันให้ได้ มันมีความตั้งใจนี้อยู่เหมือนกันสำหรับใครบางคนในนี้นะคะ ก็เป็น random zoom นะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองก็ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ